มาตากแดดก็เนี่ยไว้กิน เป็นกล้วยตากแดด เป็นเครือเลยเนี่ย สุกหมดเลยเนี่ย กินไม่ทัน เราต้องทำ ทำวิธีไหนที่จะได้กินหมดหมด มันจะได้กินนานๆ มันจะได้หมด ไม่งั้น ทิ้งเปล่าๆ ในบ้านไม่อยู่ ทำเอง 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 แล้วก็ไปแช่น้ำเกลือนะครับ แช่แล้วอีกหน่อยแล้วก็ไปล้าง แล้วก็ เอาไป ตากแดดให้มันแห้ง สัก สามสี่แดด เอาไว้กิน เพราะว่ามันกินไม่ทัน มันก็ไม่ค่อยกินกล้วยกันบ้านเนี้ย ไม่ชอบกินกล้วย แช่น้ำเกลือเพราะอะไร มันจะได้ไม่ต้องช้ำ เปลือกมันก็มีประโยชน์นะคะเนี่ย ไปทำปุ๋ยหมัก เป็นปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพ ลดผักลด ทุกอย่างอะ เพราะว่าไปหมักไว้ก่อนให้มันเป็นปุ๋ย ฆ่าแมลงก็ได้ กล้วยกินกล้วยกินกล้วย ภาษาสวยภาษากวยเขาว่าเปรียด เปรียดแจ้น ภาษาเขมรเขาก็เจด อะไรวะ เจดหรือเปล่า ภาษาไทยก็บอกกล้วย เจด ใช่ไหม ถ้าไม่ผิดนะ เจกเจก อืม มันสุก มันสุกจนเนี่ย ไอ้แก้นแรงแน่เพรียด แสมซ้ายตรงนี้ บ้านเดิมก็อยู่ที่ไหน ผมเป็นคน อยู่สุรินทร์ อำเภอบัวเชษ ย้ายมาอยู่ชลบุรี สามสิบสี่สิบปี แล้วย้ายเข้ามาอยู่ที่ทางเหนือเนี่ย พิชัยอุตรดิตถ์ มาอยู่ได้สอง ปีที่สองเนี่ยปีที่สองเนี่ย อันนี้เป็นคนเหนือโดยกำเนิดโดยโดย โดยปริยายเลย กล้วยเจ้า ไม่พูดไม่เป็น แต่แถวนี้ก็พูดเหมือนเหมือน เหนือนี่สำเนียงเหมือนประเทศลาวเลยนะ ก็พูดเหมือนกันเลย แต่ ภาษาภาษาท้องถิ่นทางอีสานเนี่ยก็ไม่ค่อยได้พูดหรอก ไม่มีใครพูดด้วย เราอยู่คนเดียว นอกนั้นเขาก็พูดไทยพูด พูดลาวกัน